สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ UK วันนี้เรามาทำ slow cook เนื้อกัน แรกเลยก็มีเนื้อค่ะเนื้อก็คือนี่คือ roast เมื่อคืนนี้กินไม่หมด แล้วก็ pepper นี่ก็คือเหลือลูกเดียวจริงๆมันจะควรมีสีเขียวสีแดงถ้ามีเอาใส่เลยนะคะ แล้วนี่นะคะ fig ในบ้านของดิฉันก็คือในสวนค่ะ ตอนนี้คือเขาเริ่มแข็งแต่บ้านนี้ใช้ของดาบอกได้เลยว่าดาใช้ของอย่างคุ้มค่ามากเลยค่ะ ไม่เคยทิ้งห้องครัวห้องนี้ไม่เคยทิ้งของค่ะ พยายามใช้อะไรที่จะไปต้องรีบใช้ก่อน แล้วก็ที่ซื้อก็คือนี่ค่ะ broad bean แล้วก็ celery แล้วก็ leek แล้วก็สต๊อกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำมันนี่ก็คือ roast beef เมื่อคืนคือน้ำมันเหลือเดี๋ยวจะเอาไปผัดผัดแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าน้ำหวานของเนื้อนะคะ ใช้ของให้แบบคุ้มค่ามากเลยค่ะบ้านนี้นะคะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็หั่นเนื้อเอาดาหั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเรา slow cook เนี่ยมาหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย fig มันก็เป็นอย่างนี้ มันจะเพิ่มความหวานอันดับแรกก็ตั้งหม้อเลยจ้ะนี่เลยค่ะ มันของเนื้อเมื่อวานนี่แหละพริกก่อนเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่กินคีโตก็คือใส่หอมนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้ดาทำสูตรคือกินคีโตนะคะ ดาอยู่ในคีโต 28 วันค่ะตามด้วย celery ดาจะใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ดึง moisture ให้เขาออก หอมกับ celery เริ่มนิ่มดาก็ใส่นี่นะคะ pepper ของทุกอย่างนิ่มดีแล้วดาก็ใส่เนื้อไปเลยค่ะ ตามด้วยสต๊อกแล้วก็น้ำสต๊อกจาก beef ที่ดา roast เมื่อวานนี้ค่ะ แล้วดาก็จะใส่น้ำเพิ่มไปถ้วยหนึ่งค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดือดกลับมาอีกครั้งเราก็ใส่นี่เลยค่ะ fig ทีนี้ก็ปิดฝาเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเบาไฟสุดเลยนะเพื่อนประมาณชั่วโมง เนื้อของเราก็ผ่านไปได้1ชั่วโมง เอา broad bean ใส่เลยค่ะทีนี้ แล้วทีนี้ก็เปิดฝาทิ้งไว้นะคะเพื่อนๆให้เขา reduce น้ำซอสนะคะ น้ำซุปอะค่ะให้มันแห้งไปเรื่อยๆ ประมาณ 30 นาทีค่ะเพื่อนๆ ของทุกอย่างมันจะได้เปื่อยอร่อยเลยค่ะ แล้วก็น้ำมันก็แห้งลงมาค่ะผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้โห เนื้อเราเปื่อยดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วน้ำก็งวดขึ้นมาอร่อยนะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ โอเค ทุกอย่างได้รสชาติที่ดาต้องการเลย ทีนี้ดาก็มาตบท้ายด้วยพริกไทยดำตามด้วยพาสลีย์ค่ะ อย่าเพิ่งตักเสิร์ฟ ดาจะปิดฝาทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่งค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม อาหารร้อนๆไปกินช่วงนี้ไม่อร่อยต้องทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง